สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผม วันนี้มาถึงที่งานวังน้อยแล้วครับ มาถึงแล้วฮะไปนั่งกินกาแฟอยู่ว่าอยู่ไกลอยู่นะ ตอนนี้มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วเนี่ยบรรยากาศข้างหลังครับบรรยากาศข้างหลังบรรยากาศข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เนี่ยครับพี่ๆครับ ตอนนี้มาถึงหน้างานแล้วนะครับนะครับ ของกินเพียบเลยครับ ของกินเพียบเลยครับเนี่ยของกินเพียบเลยของกินเพียบเลยหอยหอยก็มีฮะเต้หอยทอดครับเนี่ยขอเชิญเที่ยวงาน กระตุ้นเศรษฐกิจวันแรงงานแห่งชาติครับยี่สิบเก้าถึงเก้าครับเนี่ยตอนนี้มาถึงแล้วครับตอนนี้มาถึงแล้ว รอน้องแอนมาสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งเนาะนะครับ เยอะอยู่เยอะ
ความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมงานร้านค้าปฏิบัติ
เขาเรียกอะไรป้า
คัดกรองป้องกันโควิดอย่างเข้มงวดเพื่อความปลอดภัยไม่ประมาทการอย่าตก
โอ่งย่างค่ะ
เดี๋ยวขากลับค่อยซื้อนะครับ ขากลับค่อยซื้อ
คุณภาพบริการดุจญาติ
ขายไงป้ายี่สิบบาทถุงยี่สิบเหรอ
ค่ะ
แล้วช่วยบอกต่อให้ด้วยนะ
ยี่สิบจ้า มาจากเตาเลย
วันนี้วันแรกใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
เออใช่วันนี้ยี่สิบเก้าเนาะเมื่อวานผมไปนวามาฝนตก
น่าสงสารหมอลำเนาะ
ใช่ ผมก็เลยตามน้องแอนมาถึงนี่เลยเมื่อวานเมื่อวานฝนตก
อ๋อ อ๋อ วันนี้น้องแอน น่าสงสารหมอลำระเบียบลงอะไรนะ
ใช่ใช่
อนุสรณ์ดอนเจดีย์อ่ะ โอ้โห ขนนกเปียกหมดเลยอ่ะ ดูในไลฟ์เพื่อนไปขายของกัน
ขอเชิญเที่ยวงานชมชิมช็อป New Normal กระตุ้นเศรษฐกิจวันแรงงานแห่งชาติ ยี่สิบเก้า เมษายน
มามาเดินดูบรรยากาศครับ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับเนื้อย่างโคขุนสูตรดั้งเดิมเนื้อย่างโคขุน
อาตีน้อยเกาลัดก็มีครับ
แซ่บเสด็จใหญ่ไม้ละสิบบาทสิบบาทเท่านั้นครับท่านที่ได้ยินเสียงนี้แล้ว เชิญแวะเข้ามาเลือกซื้อเนื้อย่างโคขุนรสชาติถูกปากราคาถูกใจ ไม้ละสิบบาทเท่านั้นครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
หาเดินดูบรรยากาศลูกชิ้นไหม มีเที่ยวไหน
ที่บาทไหมไม่ติดตามหมายสี่ได้ทุกเลขจ้ะดอกตัวจ้ะเลยลูกต้องมาไปเลยค่ะดอกตัว
พามาดูบรรยากาศครับพามาดูบรรยากาศ นกกระทาหันครับ สามตัวร้อยเฮ้ย สามตัวสามตัวละสามห้าสามตัวร้อย ลูกชิ้นครับลูกชิ้นครับ หมึกย่างครับหมึกย่างหมึกย่าง หมึกย่างครับหมึกย่าง ตัวสามห้าเองเอง เบลเลอร์เลยสามห้าเองอะ เอาไหม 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 ปลาหมึกน่ากินมากครับ เลือกเลยเลือกเลยปลาหมึก ไม้สามห้าครับ มะม่วงก็มีครับ ขนมของฝากรักไทยให้หิ้วกลับ ตกใจไหมตกใจ ขนมของฝากรักไทยให้หิ้วกลับ ตกใจไหมตกใจ
ยี่สิบเก้า เมษายนชมคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ
เนี่ยครับ บัตรละร้อยครับ
หมอลำสาวเบอร์
ไม่แพงไม่แพงครับบัตรละร้อย
แอน อรดี
คนรอแนวมันพอละเนาะ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม